มาดูวิธีการกินของแอปเปิลสตาร์นะครับ ก็คือผ่าครึ่งเนาะ คล้ายๆละมุดเลย เอ้ยไม่ใช่ละมุดสิ มังคุด คล้ายๆมังคุดเลย พอเราปาดครึ่งหนึ่งแล้วก็บีออกมา ก็กินได้เลยครับ อร่อย อร่อยเป็นแบบ เป็นนุ่มๆเนาะ ถ้าเราแช่ตู้เย็นมันจะอร่อยไหมเนาะ แล้วก็เม็ดเขามันจะเหมือนละมุดอ่ะ แล้วก็แค่คายออก เรากินแล้วแล้วก็บุ้นบวดออกเนาะ แล้วก็กินอร่อยเลย หรืออาจจะใช้ช้อนตักเลยก็ได้ครับ อร่อย กินได้เนื้อมันด้วยเนาะ แต่เปลือกมันไม่กินนะครับ แล้วแต่คนจะชอบกินเนาะ ดูเม็ดเขาเยอะนะ เม็ดเขาน่าจะประมาณ 5-6 เม็ดนะต่อลูกอ่ะ มันแล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขาเนาะ อันนี้ก็ง่ายๆ แล้วก็ตักง่ายๆเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นวิธีที่สอง เราผ่าสี่เนาะ ผ่าสี่ซีกก็ได้ แล้วแต่ความถนัด เห็นไหม แล้วก็เอานิ้วบีออกมา มันก็จะเป็นยวงออกมาแบบนี้ แล้วก็ลงท้องได้เลย กินได้สองแบบนะครับ กินง่ายๆ เปลือกเขานิ่มๆเนาะ มันจะแตกต่างจากมังคุด มังคุดเขาจะเนื้อแข็งเนาะ อันนี้เขาจะเนื้อนิ่ม ลงท้อง โอเคครับ มีสองวิธีนะครับ